ผมบอกเลยว่าการติดเกียร์ห่วงยางกับตัวของหม้อบิน ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมาก เช่นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลย นอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี หลัก แล้วก็มาอยู่กับ Ranger ตัวหนึ่งนะผมเนื่องจากว่ามันมีตู้กาชาที่เพิ่มโอกาสทางด้านของตู้แซลลี่มานะผมผมก็เลยต้องทำการหยิบตัวแซลลี่ตัวนี้มารีวิวนั่นเอง หลายคนนะสอบถามผมเข้ามาหลังบ้านค่อนข้างที่เยอะมากผมว่าเรนเจอร์ตัวนี้นะผมปัจจุบันนี้ยังใช้งานดีอยู่ไหม แล้วก็ตัวบินตัวของหม้อบินปัจจุบันนี้ยังสามารถปั้น max ได้อยู่ไหมนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมอ่ะเท่าที่ผมแบบใช้งานมาแบบอย่างยาวนานเลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วว่าเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งนะผมแต่ติดปัญหาหนึ่งอย่างคือเรนเจอร์ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัว damage ที่พึ่งพาได้แบบสักเท่าไหร่นะผมแล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวบินที่ตีบ้านแรงก็จริงแต่ว่าเรนเจอร์ตัวนี้สมัยนี้ผมมีตัวแก้ทางค่อนข้างที่เยอะแล้วทำให้เรนเจอร์ตัวนี้อ่ะถดถอยไปตามอายุการใช้งานนั่นเองแต่ผมมองว่าเรนเจอร์ตัวนี้ถ้ามีเกียร์ดีๆก็น่าจะยังเอามาเล่นได้อยู่นะผมผมก็เลยจะนำมารีวิวในคลิปนี้นั่นเองโดยการจับเกียร์ทางด้านของลูกบอลชายหาดมาติดให้กับตัวของแซลลี่หม้อบินผมอ่ะหลักๆที่ผมจะมาทดสอบก็ผมอยากรู้จริงๆนะผมว่าถ้ามันมีออก skill เบิลบวกโดนแน่นอนของทักษะผมอ่ะยิ่งเรนเจอร์ตัวนี้มันมี damage ที่ค่อนข้างที่สูงอยู่แล้วนะผมบวกกับโอ้โหความสามารถที่สุดโกงอยู่แล้วนะผมคือเรนเจอร์ตัวนี้สามารถฆ่าตัวภาคพื้นได้แต่ว่าตัวภาคพื้นผมอ่ะที่ไม่ใช่ตัวกันบินไม่สามารถฆ่าเรนเจอร์ตัวนี้ได้นะผมบอกได้ว่าเป็นตัวที่ผมมองว่าน่าจะเกียนเอาเรื่องเหมือนกันนะผมผมก็เลยจะมาลองติดเกียร์ลูกบอลชายหาดให้กับหม้อบินนะผมอ่ะว่าตัวของหม้อบินทำยาเสน่ห์ตัวนี้จะทำพิษเกมได้สัก เท่าไหร่กันนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการติดเกียร์ให้กับ ตัวของแซลลี่หม้อต้มกันเลยนะผมหรือว่าแซลลี่หม้อบินนั่นเองอ่ะตอนนี้ผมก็ติดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูความสามารถสุดโกงกันก่อนเลยว่าความสามารถเป็นยังไงกันบ้างนะผมอ่ะ skill ที่หนึ่งของหม้อบินหลายๆคนก็คงจะรู้นะผมว่าเป็นการเพิ่มพลังชีวิตฮิวเลือดแล้วก็มีการสร้าง barrier สามวินะผมอ่ะเท่าที่ผมเล่นเกมนี้มาตัวบินตัวนี้ผมเป็นตัวบินตัวเดียวในเกมที่มีความสามารถในการ buff อมตะให้ตัวเองนั่นเองบอกเลยว่าเป็นความสามารถสุดโกงมากๆที่เอาไว้กันได้แม้กระทั่งการตีคลิปกตินะผมโอ้โหเป็นอะไรที่คุ้มมากๆอีกหนึ่ง skill จะเป็นการยกเลิกอมตะแล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พัน ของพลังโจมตีเลยนะผมลงในพื้นที่และอีกอย่างหนึ่งมีการห้ามใช้ทักษะด้วยบอกได้เลยนะผมว่าเรนเจอร์ตัวนี้ skill ถึงแม้ว่าจะไม่ลึกผมแต่เรนเจอร์ตัวนี้บินไปยิงจุดไหนก็ได้นะผมอ่ะเราก็จะมารีวิวกันเลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้จะใช้งานดีขนาดไหนกัน ก่อนที่เราจะไปรีวิวผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของทีมดักเอ็มเติมเกมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกในเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ที่ขายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมบอกเลยว่าราคาสุดคุ้มมากๆผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลย ยิ่งใกล้โคลาโบเข้ามาทุกทีแล้วนะผมผมก็ยิ่งจะแนะนำให้เติมตุนไว้ก่อนเลยนะผมอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็ไปทำการเอาไปลงเล่นในโหมด พี วี พี กันเลยนะผมว่า Ranger ตัวนี้จะเก่งขนาดไหนกัน ทีมที่ผมจะใช้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดทีมก่อนละกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็จัดทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหบอกได้เลยว่าผมเอา Ranger ตัวนี้มาแทนตัวของบาวล็อกอีกเช่นเคยนะผมเนื่องจากว่าหลายคนอาจจะบอกว่าทีมผมมีตัวของบาวล็อกแบกอาจจะแบบมีตัวของบาวล็อกแล้วไม่จำเป็นต้องมีตัว damage อื่นก็ได้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูเลยกันว่าผมไม่ใส่บาวล็อกผมก็เล่นได้เหมือนกันนะผมอ่ะแต่ก่อนผมก็ไม่เคยมีบาวล็อกมาก่อนแหละแต่หลังๆมาผมก็เปิดได้นะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยว่าตัวของหม้อบินถ้าใส่เกียร์ลูกบอลชายหาดจะโกงขนาดไหนกันนะผมเดี๋ยวเรามาสังเกตกันที่หม้อบินกันเลยนะผมอ่ะปล่อยตัวออกมาหม้อบินก็ได้ทำการ buff อมตะนะผมแล้วก็เดี๋ยวก็น่าจะวิ่งไปแหละสำหรับตัวของหม้อบินผมโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่เกรียนมากๆผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวของหม้อบินจะทำพลิกเกมขนาดไหนกันผมตอนนี้คือเจอตัวของตัวกันบินฝ่ายตรงข้ามสอยมาผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า damage skill ของหม้อบินผมถ้ามันสาดใส่ทีมฝั่งตรงข้ามมันจะแรงขนาดไหนกันผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะแรงขนาดไหนนี่สาดไปแล้วผมอ่ะตะกี้ก็เห็นได้ชัดว่าสาดเข้าไปผมแล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์ในการใบด้วยผมยิ่งตัวนี้เป็นตัวที่แบบโดน skill ค่อนข้างที่ลำบากอยู่แล้วผมสำหรับตัวของหม้อบินอ่ะนี่โอ้โหหม้อบินตายแล้วผมตะกี้เจอทางด้านของอ่าตัวกันบินของฝ่ายตรงข้ามสอยผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะโอ้โหตายก่อนผมอ่ะตัวของหม้อต้มผมตายไปแล้วตะกี้ก็เห็น damage อยู่ผมถึงแม้ว่า damage จะเบามากๆแต่ผมก็มองว่าเป็น damage ที่อ่าถ้าเป็นยุคสมัยนี้ก็ถือว่าเป็น damage ที่โอเคอยู่ผมอ่ะตอนนี้คือหม้อต้มผมหายหมดแล้วผมตอนนี้คือเหลือแต่แบบเหลือแต่แซลลี่ผมแต่หม้อหายไปไหนก็ไม่รู้โอ้โห บอกได้เลยว่าติดเกียร์แบบนี้เหมือนผมเอาเกียร์มาติดเล่นๆเลยผมอ่ะผมบอกได้เลยว่าการติดเกียร์แบบนี้ผมอ่ะย้ำว่าคลิปนี้ผมเอามาเป็นคลิปทดสอบแล้วกันผมไม่แนะนำให้ทำตามผมเนื่องจากว่าการติดเกียร์กับตัวบินผมหรือว่าตัวกันบินมันจะไม่ค่อยรีดเค้นประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุดผมแต่คลิปนี้ผมเอาเป็นคลิปแบบอ่าทดสอบแล้วกันอ่ะทีมถัดไปที่เราเจอมีทีมมีตัวบินผมผมขอรีหนีแล้วกันอ่ะทีมนี้มีตัวกันบินด้วยโอ้โห ผมขอรีหาทีมที่ไม่มีตัวกันบินละกันผมเนื่องจากว่าผมจะได้แบบสู้กับทีมฝ่ายตรงข้ามได้แบบสูสีนิดนึงอาทีมนี้มีตัวบินแต่ว่าไม่ได้ใส่ตัวกันบินเดี๋ยวเราไปสู้กันเลยนะผมแล้วผมก็จะไม่ใช้ตัวกันบินด้วยอ่ะผมจะใช้แค่ตัวบินผมอ่ะตัวบินใครเคาะแรงกว่าก็ตัวบินคนนั้นชนะนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเกมนี้เราจะชนะไหมนี่นะผมอ่ะหม้อต้มของเราก็ออกมาแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู damage กันผมว่าตัวของแซลลี่หม้อบินจะ damage หนักขนาดไหนกันตอนนี้ยังไม่ใช้ skill เลยนะผมอ่ะก็น่าจะบินไปตีป้อมก่อนไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเขาจะใช้ skill ให้เราเห็นตอนไหนกันโอ้โหใช้ไปแล้วนะผมอ่ะตะกี้ใช้ไปแล้ว โอ้โหนี่ใช้ไปอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะแรงขนาดไหนกันตอนนี้คือยังไม่เห็นเลยนะผมตอนนี้คือเจอความสามารถตัวของแอมิเลีย stun ยับเลยนะผมอ่ะ ตอนนี้ต้องสังเกตป้อมแล้วด้วยนะผมป้อมป้อมฝั่งตรงข้ามกับป้อมเรานะผมตอนนี้คือพอๆกันเลยสำหรับอ่า damage นี่โอ้โหหม้อต้มโอ้โหไม่แรงอย่างที่ผมคิดเลยนะผมทีแรกผมกะว่ามันน่าจะแรงกว่านี้ผมแต่ เอาที่ไหนได้ก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะผมอ่ะก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ผมมองว่าเป็นอะไรที่ติดแล้วไม่ค่อยคุ้มนะผมไม่เหมือนที่ผมคาดหวังไว้เลยนะผมอ่ะเท่าที่ผมคาดหวังไว้ผม แบบผมคาดหวังไว้สูงเหมือนกันนะผมว่าตัวของหม้อบินศาสตร์ทีนึงคือทีมฝั่งตรงข้ามตายหมดเลยนะผมแต่อันนี้คือไม่ใช่นะผมอ่ะอันนี้คือตรงกันข้ามเลยนะผมแทบจะเบามากๆนะผมเบาเหมือนตดเลยนะผมตอนนี้อ่ะทีมที่เราเจอทีมนี้มีตัวบินแล้วก็ตัวกันบินนะผมขอรีหนีแล้วกันทีมนี้มีตัวกันบินอีกแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตรีหนีก่อนโอ้โหทีมนี้มีทั้งตัวบินตัวกันบินเลยนะผมควบคู่กันเลยทีมถัดไปทีมนี้มีตัวกันบินอีกแล้วนะผมลีกแถวนี้คือตัวกันบินใส่เต็มทีมเลยนะผมอ่ะ โอ้โหทีมนี้เจอ combo แบบนี้ต้องจัดสักสักหน่อยแล้วล่ะสำหรับทีมนี้ ถ้าผมแพ้ก็ถือว่าแจกแต้มไปนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่สำหรับโหมด พี วี พี ลีกที่ผมยืนอยู่ก็ผมมองว่าผมยืนอยู่ได้เท่าที่ผมโอเคแล้วนะผมตอนนี้คือผมยืนประมาณเพชรหนึ่ง Master สามผมก็โอเคแล้วนะผมโดยที่ผมเล่นแค่ไม่กี่เกมนะผมอ่ะผมก็มองว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูหม้อบินกันเลยว่า damage จะแรงขนาดไหนกันตอนนี้ยังไม่เห็น damage ของหม้อบินเลยนะผมเท่าที่ผมเห็นคือเจอใบนะผมอ่ะเจอใบน่าจะเป็นทางด้านของตัวของน้องอันเบโดไหมที่ใบทางด้านของอ่าหม้อต้มผมนะผมอ่ะตอนนี้คือผมเจอกดหน้าป้อมยับเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage ตัวของหม้อบินกันเลยว่าจะแรงขนาดไหนกันตอนนี้ยังไม่เห็น damage skill เลยนะผมอ่ะเท่าที่เห็นคือ โอ้โหเจอกดยับเลยนะผมอ่ะ ตัวบินก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนะผมอ่ะเท่าที่ผมเอามาเล่นก็รู้สึกว่าตัวของหม้อบินก็ยังเคาะบ้านแรงอยู่นะผมถึงแม้ว่าตัวภาคพื้นเราจะไม่ค่อยแข็งแต่ตัวแบบตัวบินผมค่อนข้างที่แข็งพอนะผมก็เลยเคาะบ้านชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมอ่ะเท่าที่ผมเล่นมาตัวของหม้อบินผมอ่ะหลักๆแล้วผมรู้สึกว่าการติดเกียร์โดนแน่นอนทักษะหรือว่าออก skill เบิ้ลให้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีเกียร์ที่ตีเบิ้ลอันนั้นจะค่อนข้างที่คุ้มกว่านะผมเนื่องจากว่าเกียร์ตรงนั้น จะค่อนข้างรีดเค้นประสิทธิภาพตัวบินออกมาได้เยอะนะผมอ่ะก็ถ้าตีทีนึงก็จะตีเป็นสองฮิตนะผมสองฮิตก็จะคิด damage เป็นสองเท่านั่นเองก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็เกียร์แบบนั้นนะผมอ่ะตอนนี้คือผมแทบจะไม่เห็นด้วยซ้ำนะผมว่าเขาเอามากลับมาขายนะผมตอนนี้คือผมเห็นแต่เกียร์โดนแน่นอนของทักษะซะส่วนใหญ่เลยนะผมเพราะว่า patch ปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ค่อยเล่นทางตัวบินกันแล้วนะผมอ่ะก็เลยอาจจะเห็นเกียร์พวกนั้นไม่ค่อยเยอะและเกียร์ที่ลดความเสียหายด้วยนะผมเกียร์ลดความเสียหายตอนนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะเห็นอยู่แต่ว่าเห็นค่อนข้างที่น้อยมากๆผมอ่ะตอนนี้คือผมเจอฝ่ายตรงข้ามสอยตัวบินผมยับเลยผมอ่ะเท่าที่ผมเห็น ตั้งแต่ผมเลิกเอาอ่าเอาตัวของบาวล็อกออกจากทีมไปผมรู้สึกว่าทีมผมไม่ค่อยแบบมี damage ที่พอจะฆ่าทีมฝั่งตรงข้ามได้เลยผมแต่ตั้งแต่ที่ผมเอาออกมาผมรู้สึกว่าทีมของผมรู้สึกเปราะบางผมแล้วก็ค่อนข้างที่ตายง่ายมากๆตอนนี้คือโอ้โหเจอทีมฝั่งตรงข้ามกดยับเลยผมอ่ะก็บาวล็อกก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าไม่น่าจะเอาออกทีมได้ผมอ่ะนี่โอ้โหบอกเลยว่าเจอทีมฝั่งตรงข้ามกดยับเลยผมสำหรับเกมนี้อ่ะก็ไม่เป็นไรผมถือว่าผมเอามาเป็นคลิปทดสอบแล้วกันแพ้ชนะไม่เป็นไรผมเพราะว่าก็คือเกมผมอ่ะผมไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่ถ้าเป็นเกมผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวหม้อบินผมผมบอกเลยว่าการติดเกียร์ห่วงยางกับตัวของหม้อบินไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมบอกตรงๆเลยว่าแทบจะไม่ดีด้วยซ้ำนะผมถ้าแนะนำหลักๆก็เอาไปติดให้กับตัวภาคพื้นจะดีกว่านะผมคลิปนี้คือคลิปทดสอบนะผมอ่ะไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะผมย้ำว่าไม่แนะนำเลยอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวหม้อบินปัจจุบันแล้วก็การรีวิวอ่าตัวของแซลลี่หม้อต้มด้วยนะผมว่าในตู้กาชาควรตัดสินใจปั้นมาไหมหรือว่าควรตัดสินใจใช้งานไหมหลักๆแล้วเรนเจอร์ตัวนี้ถ้าทีมของเราไม่ค่อยมีตัวดีๆผมผมยังแนะนำให้ใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นเรนเจอร์ที่แบบ แนะนำปั้นแบบแสงมืดปั้นเป็นตัวแรกของทีมได้ไหมผมไม่ค่อยแนะนำผมเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ถ้าปั้นมาไม่ค่อยหวังพึ่งอะไรได้มากนอกจากการตีป้อมนกอ่ะหลักๆแล้วถ้าจะเน้นเป็นตัวตีป้อมผมแนะนำเป็นตัวปกติดีกว่าอย่างเช่นตัวของอ่าเลียวนาร์ดรถรถไฟด่วนกับตัวของอาริเชเตอร์ผมสองตัวนั้นจะค่อนข้างที่คุ้มค่ากว่าการมาปั้นตัวของหม้อบินนะผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันและอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของทีมแบ็กเกมเติมเกมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับแพ็ค เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ผมตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับใครที่อยากจะเติมตุนไว้ผมอ่ะผมขอแนะนำเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวหม้อบินประมาณนี้แล้วกัน หรือว่าเป็นคลิปแกงหม้อต้มอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะเป็นคลิปแกงหรือว่าคลิปรีวิวอันนี้ก็แล้วแต่คนดูตัดสินใจกันเลยผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็โคลาโบก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วผมสำหรับใครที่เก็บตั๋วกาชาไว้ได้เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ